บ่ลงน้ำแต่ว่าได้ปลาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า <laughs> สิได้หรือบ่ได้ อันนี้ก็เป็นอาชีพใหม่เนาะอาชีพเสริมว่าซั่นซะ อาชีพหลักเฮาก็คือมุดดำยิงปลาเนาะดำยิงปลาพี่น้องแต่ว่าอาชีพเสริมนี่ก็ ลองเบิ่งเนาะ ยังอยู่ลีบ่ได้สะโพกพี่ ยิงเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งนี่ อาโกยเบิ่งพู้
เทียมยังคืออยากตาย
ว้าข้อยเห็นเขาบ่วิดอันนี้ซ้ำเนาะ ยิงอีเลยพี่น้องที่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่ามัน เสียบคอน <laughs> บ่ว่าถือบ่ถือแต่ว่าคำแซงมั่นใจนะ 1 2 3
อ่ะ
มาใช่ มาเฮ็ดหยัง
เอาอันตรายนะ <laughs> เอาโซ่หย่อนนี่แบกอะ
เอาถือไปเลย พอได้จิบ เหมือนพระเจ้าเบิด
ลุกเอาไป
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเนาะพบพ้อกับเบาคำแสงบ้านนา
สบายดี
ไป
คำไซ
คำไซบ้านนาคือกัน เขาแกงเลย
เขาแกงบ้านหน้า
ก็คือพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้อง ลงทงลงทาคือเก่าพี่น้องเนาะลงห้วยลงห้อง มื้อนี้พาพี่น้องไปสิพาพี่น้องไปอันยิงปลาเนาะ
เสร็จ
มื้อนี้ถือว่า บ่ได้ลงน้ำแต่ว่า สิได้ปลา บ่ลงน้ำแต่ว่าได้ปลาพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า <laughs> สิได้หรือบ่ได้ อันนี้ก็เป็นอาชีพใหม่เนาะอาชีพเสริมว่าซั่นซะ อาชีพหลักเฮาก็คือมุดดำยิงปลาเนาะดำยิงปลาพี่น้องแต่ว่าอาชีพเสริมนี่ก็ ลองเบิ่งเนาะอันนี้ก็ สั่งมาแต่ไทยพุ่นแหละพี่น้องอันนี้ของหมู่เนาะไปเอาไปยืมของหมู่มา แต่แกมันบ่มีอันนั้น มันบ่มีหยังเขินว่า
ปีก ปีก
ปีกมันเนาะ อันนี้ที่แท้จริงคำแสงว่ามันเป็นหนายิงหนูเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบหล่องใหญ่บ่มีหล่องเสือกอย่างนี้แหละ
เห็นเอาเอง
แต่คำแสงมาปรับแต่งเฮ็ดแบบหนายิงปลาเนาะมันจะมีรอบเสือกแบบนี้เนาะพี่น้องอันนี้คำแสงก็ปรับแต่งใส่ อันนี้ก็ย่างเป็นย่าง ย่างมากระทุน ย่างสติ๊กเนาะยิงอันนั้นแหละยิงหนูยิงนกนั่นแหละยิงกระป้อมแหละแต่ว่าเฮามาปรับแต่งเป็นใส่ยิงปลาเนาะ
แต่งเอาเอง
แม่นแต่งเอาเองมันนี่ก็จะเป็นแบบ ว่าง่ายๆว่านายิงหนูมาปรับแต่งเป็นนายิงปลาเนาะแล้วก็ใส่ลูกใส่ สายเนาะมื้อนี้สิคำไสเพิ่นว่ามีไม้เด็ดพี่น้อง อยู่ไส
และอยู่ลุ่มพุ่น
เป็นแม่น้ำหยัง
แม่น้ำเซด
แม่น้ำเซด
บนกกเดือ
พวกเดือบ้านเฮาอาบน้ำลินวังยังหน่อยว่างั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าปลาขึ้นหลายเพิ่นว่าปลาเป็นปลาจาดเนาะปลาจาดมันขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่
แม่น
มันกินหมากเดือเพิ่นว่า ถ้าเฮาเอาหมดส้มนี่แหละมดแดงนะมดแดงส้มนะคุลงไปเนาะมันจะขึ้นมาแบบมันสิมาขึ้นมากินหมดนะ แต่เพิ่นว่าคักเพิ่นว่าหลายแฮงเฮาก็เลยแบบ แต่งหน้าเฮาเพื่อว่าสิลงไปลองเบิ่งว่าสิมานหรือบ่มานไป
ลองเบิ่งบางอย่างนี่เกือบ
ผิดพลาดบางอย่างพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถ้าว่า มี FC หรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนก็ สนับสนุนในเด้อพี่น้องคำแสงอยากได้อัน เส้นย่างที่ว่ามันเส้นย่างยิงปลานะที่เป็นกลมๆนั่นนะพี่น้อง เป็นเส้นย่างกลมๆอ่ะอันนี้มันเป็นเส้นแป้ๆเด้เส้นย่างมันกระทุน คำแสงอยากได้ย่างกลมๆที่ยิงปลานะมันบ่มีแถวลาวเฮาบ่มี อยู่เวียงก็ สั่งเขาก็บ่มาจักเทื่อบ่ได้เนาะพี่น้องเขาตัวเนาะ ถ้าผู้ใดรู้จักผู้ใดมีก็ส่งมาให้แหน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคำแสงสิ อันฝากที่อยู่ให้เนาะติดต่อมาหาคำแสงก็ได้ ไปทางไหนทางลง
นี่ขนาด
ไม่อันนี้เพื่อนคำใส
อ่ะ ฟังเบิ่งก่อน
นี่เอื่อยของคำใสโอ้เก็บถ่าน อันนั้นเด้
แม่บ่
ถ่านอัน เต้าพีบ่เขิดบ้านเฮา แม่นบ่
เออ เตาแกบเตาพี่อันแบบ ท่วมขี้ดิน
อันนี้คือกันแล้วเอาแกบทุ่มเอานี่คล้ายๆเต้าพีนั่นแหละ
เนาะเชื่อคือกันเนาะ
คล้ายๆคือกันเอาแกบพังเอาแล้วก็จูดพี่น้องจูดแกบเพิ่นบ่ เอาถ่านนั่งไฟ เอาไม้พังไว้อยู่ลุม เอาลง3คนคือเก่าผู้เฮ้ยเหี้ยบ่เด้ มาครับ เซียนเบิร์ดอีกคนหนึ่งพี่น้อง รวมๆแล้ว3คนเนาะ ลงลุยในมื้อนี้ ใกล้ๆแหละพี่น้องแม่น้ำเซ็ตเนาะพี่น้องเนาะ เป็นท่าอาบน้ำหรือว่าไม้ ตั้งแต่ คำแสงมาเที่ยวอาบน้ำตั้งแต่ยังหน่อยไปแล้วพี่น้อง
บนขั้วเก่านี่
ซื้อน้ำกินไปน้ำ โอ้โหเนี่ยหมดแดง เนี่ยหมดแดง
เอาดูหนักก็ดูคือหมัก
ขึ้นมือว่านในพ้นกระตกเนาะพี่น้องขึ้นมือว่านฝนตก ได้อยู่บ่ อาจับเบิ่งเบิด ได้อยู่ เอา
แง่
ย่างอันนี้บ่มีหมดพอโต เอาเก้อขอรอเพิ่นเห็นแล้วจังมานี่ ยังว่าท่านเห็นอยู่ ไปพี่น้องลงสู่ทาเนาะพี่น้องมาหรือบ่มาก็ไปติดตามเบิ่ง มื้อนี้ถือว่าเป็นอาชีพใหม่ของเฮา
นักละเคาะลงมือ มันเคาะลงมาเงาขึ้นมา
พอดีคักแล้วนะหน่อย
นี่เสือมันไล่ออกหอดเลยพี่น้องกดไม้เลย
ลงไปเลยวันนี้บ่
ไปยางไปเงาผมก็ ไปเคาะลงเงามันก็
ฮะ
ให้ ทำทาอ้อยกว่าพี่น้อง เบิ่งไม้เฮาอุ้ยฝนปะ
มันขึ้นอยู่เนาะ
นี่มันอ่อยอยู่
มันบ่อันน่ะ ตัวกกใหญ่มันลงเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเบอร์ เออ อย่าทิ้งอย่าทิ้งฮะ
มันเองดี
คำใสว่า ป่าขึ้นหลาย เดี๋ยวมาถาเบิ่งเนาะตอนนี้อ่อยเหยื่ออยู่ โอ้บ่เคยมาดำน้ำอยู่แม่น้ำอันนี้ จักเถื่อเนาะแถวนี้ คอนหลายปลาเพียน่าจะอันนั้นอยู่ผู้ขึ้นอยู่เนาะปลา บ่ได้เลิกนะน้ำเสร็จแถวนี้
เด้อ โอ้ยมันขึ้นอยู่พุ่น
จักมือหนึ่งลง มันใส่กว่านี้ลงทุกคน ลง
มันขึ้น
ใช้เบนมาตอดเอาหมดพอตู้
มันขึ้น
โอ้โยมมันนะ ผมจะเถอะ โอ้
แล้วเบิ่งทั้งหมด
โอ้
อ๋อ
หมดบ่พออันเดียว
หูขึ้นมา
เอาข้อมือเอาตัวนี้
ยังอยู่ลีบริษัทพ่อพี่ ยิ่งเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งนี่ อาโกยเบิ่งผู้
เฮมยังคืออยากตาย
ว้าขอยเห็นเขาบ่วิดอันนี้ซ้ำเนาะ กันมันเข้ามาแถวๆนี้อันโอ้นายลีวะ ใหญ่แห้งลีพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะบาทนี้เราเลย
จมน้ำบ่
ก็จะยิงนะ ยิงบาทเดียวอยู่กันเลย
พกบด ถือว่าด้นเติมเนาะ ได้ยิงจะเบิ่งป้าทุกพี่น้องทะลุได้ทะลุเกตได้นี่
มันยังดึงอยู่แล้วอย่าง
ก็ดึงต้นควายจะสาวเอามันดึงอันนี้ลงไป แสดงว่ามันเข้าไปมันหอดแต่แถวท้องมันบ่ทะลุ
ใส่ไปจัก
จักสิถึกช่วงใดของมัน หากเขาแน่ๆกลางๆ หมดก็พอหมด
เอาที่เอาอันนี้ใช่ปะ
เอาอันนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาหล่อเสือก ตกหนา มันผูกมาใหญ่แห้งอะไรอย่างอย่าใส่เห็นอยู่บ่เห็นดอกว่าไกล
บ่เห็น
แม่ทางนี้บ่เห็นแต่ทางเทิงบ่เห็น
ๆคอยมาแต่แหนมพูด โอ้ยลงมาพอรูเนาะเบิด
เพิ่งเวิ้งขึ้นมา
เบิดกำลังสิถ่วงนะ
กำลังคิดอยู่
ขอยันอันนั้น นำหมดเลย
มันบอกมันขึ้นมานั่นนี่อย่ามันอยู่เลย หน้าเฮามันต่างกับหน้า
นาบ่แห้งไงนะ
มันต้องใช้อีกเส้นหนึ่ง
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย มันเป็นย่างอันนี้ย่างมันกระทุ่นอันนี้ ถ้าเป็นย่างก้มย่างหมูยิงป้าโดยเฉพาะย่างกลมๆมา ย่าง13มิลรี ว้าวโธ่ มันยามดึงไปอยู่อยู่
เฮมเฮ็ดไหมเฮมมันอยากปู
บ่โตไล่คัดนี่ก็บ่อันนั้นเนาะ
เจ้าไงปู
มันดึงขึ้นมาใหญ่
อ้าวโธ่ ตกใจว่าโลด ผมคิดว่า
เรียบร้อยแล้ว เลิกเติมแล้วอยู่นี่
เอาเบิดเช้านี้ได้เช้าบ่ได้
ลงไปเลยลุดๆๆไปเลย
มันจะยุ่งเลย
มันมาไปเลยดิ
ลงเลยเหรอ
แต่จะดึงไว้วุบ
ฉันคือว่าไปตกมือมันอันนั้นมันดึง
โอ้
ตกเลย
ดึงได้
รอปวด
ปล่อยพี่สาว
บ่อยากเน่นนะ ว่าสิได้กะคักอะไรบางอย่าง
โอ้เซียนเบิร์ดเถิน
ก็กำลังแบบมุนลงกำลังสิถ่วง
เบิด <laughs> เนาะ แบบว่ามานั่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวได้ยิงป้ามันขึ้นผู้มันเลยนี่ ยิงอีเลยพี่น้องที่ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่ามัน เสียบคอน <laughs> บูว่าถือบ่ถือแต่ว่าคำแซงมันใจนะ แต่ว่ามัน อันนั้นคอนอยู่ปะ
กันค่าค้อนแล้วต้องลงหมุนเอา <laughs> มันจะให้เว้านะสเต็ป
โอ้หวังยาปลานินจนมันเป็นหนวดโคมันใหญ่ นี่คืนมันนี่ คอยไปปืนคอยได้ไปพุ่นพอเห็นเราอวยมาพอดีตามงานใหม่หน่อยไกล ดึงได้ครับเลย
โอ้เสือนี่ไปขาดเอาเบื่อ
โอ้
เออว้าวเขามันอันนี้ดิ เนี่ยมันถือประจักษ์กันจีเบ็ด
เฮ้ย
ไปเต้ใส่โอ้ย
ลงทางนั้นเลยใช่
น้ำจ้า
ลงทางไหน โอ้ไม่ดอก
อย่าว่าเสียบรูปเพมไว้ว่าทำไม
15เดี๋ยวที่เอ็ม
กันไม่เป็นทั่วเลย อุกกันเดียวพี่น้องเอ้ยป้าลายขืนลายแต่ว่าอุกแต่ว่าคอนมันลายใหม่มันลายไปแต่ยิ่งนะ เสียบเลย
อ๋อเลิกเลย โอ้ลงเลิกเลย
ไป
คือว่า
จักแล้วไปหนึ่งสองสาม
เป็นจังได เรียบร้อย
คือว่า
บ่
เอากู
ตา
กู ตั้งแต่เรียบร้อยปานนั้น
เข้าคู่
มือใหม่นี่แหละ
เฮ็ดเลย
หักอะไรมาได้เด้อมือนายเฮ็ดอันนั้นเด้อ
เฮ็ดดี
เฮ็ดเทียมอันนั้น
บืน
เฮ็ดเทียมพับเอ้า
เออ
เฮ็ดเทียมก้นบ่วงหั่นเด้ แบบเฮ็ดนี่แบบพืชพับพืชเอาในป่ายนี่
เฮ็ดแบบนาเขาลงหมดเนาะ
เนาะ มือนาก็น้ำใสๆอันนี้มันจากคน อยากมั่วแต่ว่าเห็นอยู่เห็น อยากพอๆกับน้ำสีหั่นแหละแต่ว่าน้ำเซ็ตมันเสมอ บ่คือน้ำสีน้ำสีมันคุณ
นึกว่าสิเสียบขึ้นมา
ดูเลิกให้คุณ บ่เห็นอะไรเด้อตัวนี้ บ่เห็นเกต
เป็นใครประทือแม่งดิ
น่าจะถือแต่ว่ามันอะไร แต่ว่าโตเขายิงกันบ่ใหญ่ปานใด
อ่ะ
แล้วครับ
อู้แบบนี้บ่ได้เลยให้ลงน้ำ <laughs> หนาวได้บัดนี้ โอ้ ป่านะเนาะตัวเป็นหนวดเหมือนกัน
ใหญ่อีหลีจะเป็นนวลอยู่ว่าปะนินนี่มีแต่ปะนินพี่น้องมันผูนี่ไอ้ตัวเขายิงของยาหันจัก คล้ายๆป่ายังวะ คล้ายๆปะนินนี่แหละ เอาบ่แม่นปะนิน
เห็นว่าแนวนี้ก็ตึงอยู่ได้
โอ้คันไดย่างพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
คันไดย่างอันนะฮะ
ก็บอกให้ค่าค้อนนี่คันย่อค้อนขึ้นมานำเลย
โอ้ย บอกว่าคันไดยิงบ่ได้หมดบัดนั้น
ขนาดสำนีได้นี่พอ
เอาไก่เอาอันนั้นขึ้นนี่
เซฟตี้
เซฟตี้เซฟตี้
หนาวหนาว
เดี๋ยวยิ่งแล้วก็เปลี่ยนไม้อีก
คักอะไรวะคันไหนคนเราบอกกันคักเอ็งคัก เปลี่ยนและพูดและอีหยังอัน มันดับมา พูดเป็นนะมันนั่งว่าคัน
หนังง่อยนี่เป็นยังนี่ง่อยปูมตัวนี้ จังลุม
ลงน้ำมันขึ้นหา
ห้องตู้นี่แหละ ปะ ตัวมันจีใหญ่เนี่ยคันเอาลงแล้วเดี๋ยวนะ
ไปพี่นะเปลี่ยนไม้
ไปพี่น้องเดี๋ยว ใหญ่ไม้อีกขึ้นไม้ถึงเนาะ3ไม้4ไม้เลย
น้อย คลิป
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง อาเบิร์ดยิงยาก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ
ขาดแต่คอ
ของยาก็ยิงอีกบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เสียบค้อนอีกค้อนมันลายมันเสียบอยู่แล้ว มันต้องเสียบอยู่ได้คอยแห้งมันก็ต้องเสียบเพราะว่าค้อนมันมีแต่ค้อนได้อยู่หลุม
หนาว
เอา ถือว่า
ลงแต่น้ำย่อยกันหนาว
มารีวิวหรือมา ลองของใหม่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังต้องอันนั้นอีกหลาย ต้องอัปเดตใหม่อีกหลายหลายอย่างเติมเนาะเพราะว่า
อัปเดตโลกมันไหม
ลูกมันนะบ่ได้มันบ่ได้แบบว่ายิงมันบ่อยากอันนั้นเพราะว่า
ลูก แล้วก็ล่องมันใหญ่ครับแซงจังไดลูกน้อยกว่านี้เนาะ อะไรลูกมันก็ใหญ่พี่น้อง
มันคนละระบบ
แม่นมันเป็นแบบหน้ายิ่งหนูแต่ว่ามาปรับแต่งเอาหั่นน่ะ
มันคนละระบบ
รีวิวพี่ผู้ใดอยาก สนับสนุนอยาก support ก็สามารถ support ได้เนาะพี่น้องเนาะคำแสงอยากได้มาดุนเลย อันนี้ก็ของหมู่บ่แม่นของคำแสงเองดอก อยากได้อยู่ ต้องสั่งมาแต่ไทยพุ่นแหละ แต่ไทยก็ เห็นในเขารีวิวในอันนั้นก็ประมาณพันเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแพงพอสมควรเลย น่ายิงปะ ท้ายิงปะ บ่มานปานใดแต่ก็ รุ่นแห้งอีหลี ได้ยิงได้มีโอกาสได้ยิงแบบว่าได้รุ่นเอาเบิดก็กัดแขวใส่ ยังบ่ถือ <laughs> แต่อยากหัวพี่น้องเอ้ย แต่ใส่แหละบ่ได้ยิงน้ำหมูเพิ่นบ่หันยิง ย่านลูกมันกลับคืน เพิ่นเห็นตอนทดลองเด้
มาไว้มาไว้ป้า
เก็บผักเก็บผัก นี่เก็บผักนี่เบิด
เกี่ยวมืดวะเด้นี่
นี่ผักเขาลายอยู่นี่
ตัวแดงช้างมาเปียบ่
นี่เด้นี่ผักป้า ผักอัน หอมป่นบ่ผักหยังอัน
ต้น
อ๋อทุกพี่น้อง
ที่ได้แต่บ่ได้
โอ้มองผักเพว สิได้แต่บ่ได้ป้า โอ้ สิได้อันเดียว บ่ได้จังบ่มื้ออื่นจังอันนั้นใหม่เนาะ เฮ็ดอันนั้นใหม่
ว่าได้รถอันนี้บัญชีขาย
ฮะ
นี่รถอันนี้บัญชีขายไปนี่
เออ
ได้ก็ได้ขาย
ฮะ
ได้ก็ได้สิขายลูกพี่
5 ล้าน
ฮะ
5 ล้าน
อาลาบจังได้เงินเดียวนี่ได้ป่ะ ยายจึงเอาไปได้คนมั่งอาลาบ ฮะ
โอ้อยากขี่รถเอ็มอีกไผสิขี่
อย่าลาใช้
โอ้ซื้อให้อาไซ
ให้ลูกชายให้ลูกพี่เจ้าให้ลูกพี่เจ้า
เอ
ใส่บ่เอาดอกนี่นะใส่
อ
มันบ่เอาบ่ใช่
เฮ้ย
ว่าสิให้กาป้องโปะปีนาโหลดคนมันเลืออีก
เจ็ดบาทนี่พี่น้องเอ้ย มีลูกค้าอีกแล้วนี่อยากได้รถนี่รถคำแสง5
เอาเบิ้งวันนี้
ล้าน5 ล้านก็สิตกอยู่ประมาณ
เออ เออ
จักพันวะ
เออ
6 8
บ่ถึงแปด
8นั่นแหละ7 8 7,000กว่าเนาะ7,000กว่าบาท7,000กว่าบาทพี่น้อง
อืม
อะแบะว่าสิเอาอันนี้ เขาบอกมัน6 ล้านมันก็มิดไปเลย
ให้ลูกพี่ไปรับยันว่าลูกพี่อยากไปเขามีหนักหลอดไปนะ
บ่มีตาได้เลย
แล้วแต่มันดอกไปใส่มันสีแพงก็ได้
เออ ตาไปใส่เอา บ่มีตา
ว่า มันสิเอานะทำ
มีแต่ใส่ตาแตก
ตา
ก็
มันบอดขอไปขี่อยู่ปากซี่บางนี้
ปีหน้าคนมันก็เลือกเพื่ออยู่เจ้า
คนมันเรือแล้วนะ
<laughs> คนมันเรือ
เอ๊ะทำไมจะตุกกันนะเซ่นี่
โอ้มันบ่มีรถขี่
ไป
นะเซ่ใครขาย
เบิดทื่อได้บ่นี่
เราได้ลูกพี่ก็มีอาหารลงไหน
ฟังวันนี้ก่อน ที่หมดแล้ว
ถ้ามาโยกก่อนมันว่าสิลงหมด
นะ
เห็นได้กินป่าใคร
อาย
ได้โตเท่าไหร่ฮะได้บ่แสน 450,000
ทำนั่นแล้วขอยก็ไปเชียร์ไปผ่าแดงพอได้
ป้าลงมือนั่นเด้ลงคลิปวังมือว่านนี่คลิปก่อน
เออคันจะขายหั่นนะเขาว่าคนมันแล้วก็จะให้
คนมาปีหน้าผู้
หมดแล้ว
แน่เบาได้มันหมดเลยเงิน
ว่า
คนมันปีหน้า
ถ้าบัดคอย เกี่ยวเขาในแซงก็ขายให้ ครึ่งหนึ่ง
เบิ่งก่อน
แน่
ทำ
ให้ลูกพี่ได้ขี่เด้ ลูกพี่ไปทางใดก็บ่มีหลอด
รถตัวนี้คือเห็นวังหันคือวังขี่วังนี้วังนี้อีกนะคือว่าเห็นขี่
นี่นะก็ไปก็ไปให้ใช้รถหมู่
<laughs>
นั้นรถอันนี้เขาจะเป็นนำเอาสเตอร์เขาจะเป็นไงต้นคอยตัวนี้ ตัวนั้นยังว่าอย่าไปชมกันกับโตมันตัวนั้น
โอ้ขี่ สอนสาวคักแล้ว
อะไรลูกพี่ว่า
ไปพี่น้องกลับเพื่อนก่อนเนาะเดี๋ยวมัวสิส่วนลงอันหมดป่าลงดำนำยิงป่าอีกแต่บ่ฮู้ว่าสิได้ไปหรือบ่ไปถ้าได้ไปก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะตอนนี้ก็ ค่ำเติบแล้ว 5 โมงกว่าพี่น้องเกือบ6 โมงแล้ว
ไปชงแล้วมันกินเขา
เดี๋ยวไปเจอกันไป เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากติดตามแน่